พาทำเมนูที่สามารถสร้างงานสร้างอาชีพกันได้เลยนะครับ ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งครับ เป็นเมนูน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปนะครับ คลุกแป๊บเดียวอร่อยปั๊บเลย เริ่มตั้งกระทะเลยครับ น้ำตาลมะพร้าวก่อนเลยครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ เราจะละลายน้ำตาลมะพร้าวกับน้ำเปล่าให้เข้ากันก่อนครับ ในส่วนผสมทั้งหมดเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปแล้วนะครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่นะ
ใครข้าวหมดหม้อทุกวัน เชฟจอมหอมครัว
คนให้ทุกอย่างละลายให้เข้ากันให้หมดเลยครับ น้ำเดือดขึ้นมาหน่อยๆก็ละลายหมดเลยครับ คราวนี้เชฟจะดับแก๊สเลยครับ
พอใจ รสชาติกลมกล่อม
เติมซอสพริกลงไปครับ
ข้าวของเชฟรับรองไม่มีใครผ่าน
แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ
เชฟจอมหอมครัว ทำให้ทุกคนหลง
ซอสปรุงรสครับ ซอสหอยนางรมครับ
ปรุงทาน ด้วยใจใส่ ความรักใน
แล้วก็น้ำส้มสายชูครับ
ใจของเชฟจริงๆ
พริกป่นครับ แล้วก็คนทุกอย่างเนี่ยให้ละลายเข้ากันอีกทีนะครับ
มาแล้วอย่ารอช้า สอนทำอาหารไทยสูตรโบราณหายาก
ตอนนี้น้ำซอสของเราเนี่ยเข้มข้นขึ้นมาแล้วก็ได้ที่แล้วล่ะครับ
อร่อยเกินใครข้าวหมดหม้อทุกวัน เชฟจอมหอม
เชฟจะนำลงไปในกระทะนะครับ แล้วก็เปิดไฟเบาๆเคี่ยวอีกสักเล็กน้อย ตามด้วยซีอิ๊วดำหวานครับ
ไม่ต้องพึ่ง
เพื่อให้สีสันเขาสวยงามขึ้นนะครับ
พอใจ
คนให้เข้ากันเลยครับ
หอมอร่อยทุกจานกับข้าวของเชฟรับรองไม่มีใคร
ทำเสร็จแล้วสามารถเก็บใส่ขวดใส่โหลไว้ในตู้เย็นได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเชฟจะลองทำให้ดูนะ ลวกเส้นเล็กลงมาก่อนเลยนะครับ แล้วก็กระเทียมเจียวนำลงไปคลุกเคล้ากับเส้นเล็กก่อนเลยครับ
ครั้งรับรองไม่มีวันลืม ข้าวหมดหมดหม้อทุกครั้งที่ทำตามเชฟจอมหอมครัว
แล้วก็ตามด้วยน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งของเราเลยนะครับ ราดลงไปอาจจะสองช้อนโต๊ะนะครับ หรือแล้วแต่ชุดความชอบเลยนะครับ ลองชิมกันดู ลองปรับแต่งกันดูนะ แล้วก็ คลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้าไปในเส้นเล็กให้หมดครับ ใช้เส้นอะไรก็ได้นะครับ อ่า เมื่อคลุกเคล้าเสร็จแล้วคราวนี้เชฟจะแต่งจานละ ใส่ ถั่วฝักยาวลวกลงไปแล้วก็หมู ลวกนะครับ แล้วก็ลูกชิ้นครับ
อร่อยเกินใคร
ในตรงนี้ตามแต่ที่ต้องการเลยนะครับ
เชฟจอมหอมครัว
ใส่ถั่วใส่พริกป่นลงไปด้วยนะครับ ต้นหอมผักชี ตั้งโอขึ้นช่ายแล้วแต่เลยครับ แล้วแต่ความชอบเลยครับ นี่แหละครับ เสร็จแล้วครับ สามารถนำไปปรับทำกินทำขายได้เลยนะ